ผมรู้สึกว่าเป็นสับปะรดอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผมนะครับ วันนี้นะผมจะพาทุกคนนะมาปลูกนะ ผมจะปลูกข้างๆกับต้นเงาะผมเลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือยังไงผมก็ให้ปุ๋ยกับต้นเงาะผมอยู่แล้ว ให้ปุ๋ยทุกเดือนกับต้นเงาะผมอยู่แล้วนะ ให้ปุ๋ยให้น้ำอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราหาอะไรมาปลูกข้างๆนะ โดยที่เรารดน้ำหนึ่งครั้งให้ได้ประโยชน์มากขึ้นนะ อย่างน้อยๆผมรดน้ำหนึ่งครั้งเนี่ยผมก็ได้รดต้นเงาะแล้วก็ต้นสับปะรดผมด้วยนะ มาวันนี้ผมจะพามาดูนะครับผม นี่นะครับ อันนี้นะ ตัวนี้จะเป็นสับปะรดสายพันธุ์ที่ผมพูดนะ เป็นสายพันธุ์ปัตตาเวียงนะครับผมนะ ส่วนมากนะ สายพันธุ์นี้เขาจะปลูกแถวชลบุรีลงไปโซนทางใต้นะครับ สายพันธุ์นี้นะ ทางศรีราชานะครับ เขาจะปลูกเยอะนะครับ ผมพามาปลูก เทคนิคการปลูกสับปะรดนะ มันก็มีไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะ ตัวนี้ผมสั่งมานะ สั่งมาออนไลน์นะครับ สั่งมาประมาณ 50 ต้นนะครับ นี่นะ แป๊บนึงนะครับ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้นะ ผมสั่งมาประมาณ 50 ต้นนะ ผมสั่งมาปลูก ทดลองปลูกก่อนนะครับ